ได้เวลาของ Tech on Time แล้วครับ จะว่าไปแล้วนั้นนับวันเทคโนโลยียิ่งกระเถิบเข้ามาใกล้ตัวเรามากขึ้นเรื่อยๆ เทคโนโลยีใหม่ๆนั้นจะเปลี่ยนบ้านเดิมๆ ให้กลายเป็นบ้านอัจฉริยะ ซึ่งก็มีให้เห็นกันนับไม่ถ้วนเลยทีเดียว อย่าง Samsung นั้นก็ได้เปิดตัว Smart Home ที่เป็นระบบกลางเพื่อผสมผสานบรรดาเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ประมาณว่าเราสามารถควบคุมอุปกรณ์ทุกอย่างในบ้านได้ด้วยสมาร์ทโฟนหรือ tablet นั่นเอง ไม่ว่าจะเปิดปิดแอร์หรือจะดูกล้องวงจรปิด หรือแม้จะจะแจ้งเตือนเมื่อมีเครื่องใช้ไฟฟ้าเสียก็สามารถทำได้ อย่างเครื่องซักผ้ารุ่นใหม่ๆจาก Whirlpool นั้นสามารถโต้ตอบกับผู้ใช้แนะนำได้ว่าควรจะซักผ้าเมื่อไหร่ บางคนบอกว่ามันจะเวอร์เกินไปไหม ไม่หรอกครับ เพราะว่าปีนี้นั้นเราจะได้เห็นผลิตภัณฑ์แนวนี้เยอะมาก อย่างทาง Intel ก็จะมีการสาธิตเซ็นเซอร์สำหรับเด็กทารก เจ้าเซ็นเซอร์นี้นะครับ จะสามารถตรวจวัดอุณหภูมิของทารก วิเคราะห์ตำแหน่งร่างกายและการพลิกตัวไปมา โดยทำงานร่วมกับแอป เพื่อติดตามทุกความเคลื่อนไหว จะเรียกว่าดีกว่าติดกล้องก็ได้ครับ Tech on Time.